อ่าสรุปผลงานของสองได้กุ้ง ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เสร็จแล้วเปิดมันดูฮะ นี่ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เจ้าสบายดีสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ยามเช้ายามสวยครับวันอาทิตย์วันพักผ่อนเนาะครับเนาะหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตครับตามวิถีชีวิต นี่ครับนัดกันมากินข้าวป่าครับหา กุ้งหาปลาเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ หากุ้งหาปลามื้อนี้ นี่ครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับหาอยู่หากินกินข้าวป่ามื้อนี้นี่มาสองคันเนาะครับเนาะนี่ อีกคันหนึ่งอยู่ทางหลังเลยครับเด้อ สบายดีสวัสดีไปถูกหมองถูกบอนพี่ๆน้าๆสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิต แบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชมพร้อมๆกันครับไป ว้าวมีฝูงงัวมานำครับป้าโถ เต็ม นี่ครับ หาปูหาปลาครับหาปูหาปลามาหอดคลองเรียบร้อยแล้วครับมาหอดคลองแล้ว ได้พอได้เราก็ไปรับชมพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่
เซียนหาปลา
เทียนหาปลานี่
กับเซียนเมามานำกัน อืม
เอาเอากุ้งเอากุ้งขึ้นมาก้อยก้อยไปได้หิวเข่าเลย มาท่านได้กินเข่า
เตรียมมาแล้ว
นี่ครับมาสองคันนะครับเด้อนี่ป้าหัวกระเจ้าคือหลายนะครับหัวหลายลีนี่ หาอยู่หากินแบบวิถีชนบทเนาะครับเนาะหากินตามเขื่อนตามคลอง สาบานเฮากันเนาะครับเนาะ อยู่ง่ายกินง่ายหากินแบบ ว่าง่ายๆว่า ลดค่าใช้จ่ายครับเขายากหมากแพงเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปแบบวิถีชีวิต ภูมิปัญญา ของ คนเฮาเนาะครับเนาะแล้วแต่วิธีว่าไผสิเฮ็ดแนวใดหาอยู่หากินแนวใด นี่ครับ ในในหัวก็ เอาแหลงเลยเด้อครับเด้อแหลงก่อนเพิ่นว่า นี่ครับ เนี่ยพา เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆน้าๆมา ชม บรรยากาศครับบรรยากาศยามเช้ายามสวยเนาะครับเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่า ว้าคือเอาลงหมองหนาแท้ในหัว
ลองเบิ่งนี่แหละมีปลาบ่ให้ซื้อ จักบาทหนึงนะ
นี่ครับอันนี้ก็คือหนึ่งวิถีชีวิตเนาะครับเนาะหาอยู่หากินแบบชนบท แบบชนบทแบบว่าหากินตามเขื่อนตามคลองตามวิถีชีวิต ของคน โอ้
แรงงาน
ของแรงงานเนาะครับเนาะแรงงาน ถ้าสิให้
ห้องตัวนั้นน้ำแห้งนะหนู
แม่น
ห้องโตเขาไปตักไอ้ไปเอาปีที่แล้วก็ ที่ว่าเมมาปีที่แล้ว
โอ้
เขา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 ปิดน้ำ
ถ้าว่าสิให้ลงตลาดก็ มัน
มีเงิน
บ่มีเงินค่าใช้จ่ายมันแพงเนาะ ค่า ครองชีพสูง ต้องหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ นี่ในหัวลงมือเองมือนี่
ลงมาสิ
เดี๋ยวขอถ่ายก่อนเด้อ ยังบ่ทันได้ลงน้ำได้เดี๋ยวขอถ่ายก่อนหาช็อตสวยๆก่อนให้ เอฟ ซี เบิ่ง
เห็นปลาตามประตูอยู่
ได้บ่ได้เฮาก็สิมาชมพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวย่างมาหาในหัว โทรศัพท์เริ่มฮ้อนแล้วเด้มาตากแดดหลาย
ระเบิดใส่
<laughs> ระเบิดใส่ ว่าแต่อยากให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่ครับ นี่ นี่ก็ได้มากินโอ้ยนี่วะ
โอ้ใหญ่เฮ้ย้
โอ ยปลาโดใหญ่ ขากะลีนี่ อ๋อขึ้นมาอุ้ย
มันขึ้นพี่แล้วน้องเห็นมันนี่
ขึ้นขากะลีนี่
โอ้ขึ้นอุ้มตัวนี้เลย
อ้ายหมานแล้วทั้งน่ะปากกาปากกาใหญ่ได้ฮะ แม่ แม่ปากกาได้ฮะ แม่นบ่ อ๋อเจ็ดเซน เอามาเอาปลาโดนี่เจ็ดเซนฮะ สโดนี่ นี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่ โอ้สองแต้มสองแต้มปลากาใหญ่ปลาตัว นี่ ยอดไป ปลากาใหญ่ เนี่ย
อ๋อมาแล้ว
ปลาโดใหญ่ขึ้นนี่ เป็นไงในหัวตำอยู่บ่
เขาหน่อย
ตำปลาขาวน้อยในหัวบ่ หมุนเอาปลาโดใหญ่ขึ้นมาเบิ้ง อ๋อพัดจะซื้อมาเพิ่นว่า นี่ นี่อันนี้ปลากาใหญ่เด้อนี่เด้ออ๋อใหญ่เกือบซ้ำปลานิลเนาะ ถือเจ็ดเซนได้นี่เจ็ดเซน ไปเอาสิพาไปเบิ่งทีมงานตักกุ้งเนาะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเด้อ เอาเนาะเดี๋ยวเฮาสีถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมการนะครับเด้อเตรียมการเตรียมการที่จะลงเนาะครับเนาะเตรียมแหหรือว่าเตรียมมองก็จะมีแยงน้ำ นี่ก็ ให้ เป็นวันหยุดที่สดใสครับวันหยุดที่สดใสหาอยู่หากินอันนี้มาคลองสองนะครับเด้ออันนี้คลองสองเนาะ คลองสองหลังจากคลองแรก คลองแรกผ่านเนาะครับเนาะคลองแรกพอได้แต่อยู่แต่กิน คือน้ำหลายครับน้ำหลายกับถามว่าได้บอกกับพอได้กินเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ นี่ นี่บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆนี่มาหลายคนนะครับมาหลายคน สามสี่ครัวเนาะครับเนาะ
อยากรู้ค่ะทำไมน้าบ่าวชอบลงคลิป
อ่าลงให้ เอฟ ซี ดูไง เนี่ย โอ้ได้แล้วครับได้ปลาขี้ขมหรือว่าปลาขาวเนาะครับเนาะพอได้อยู่ได้กินนานาสิได้กินของนี้แล้วครับ เพราะว่าของที่เขาเคยหาประจำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะได้ลง เตรียมการก่อนครับเตรียมการก่อน
โอ้วานปนี้ช่วงน้ำเด้อ คักเลย
คิดดีกันละ
เออดีดี
อันนี้เจ็ดเซนได้เจ็ดเซนเลย
เข้าเลยคอย
โอ้สิไปเก็บปลาน้ำพ่อวะฮะ โอ้สิไปสางเหน้ำพ่อได้ฮะน่ะ
คือนอนเล่น
ก็บอกเลย
เนี่ย ปลาขาว
ขาวเลยหมูดอกปลาขาวนี่ มาใส่ก็บ่เก็บได้ก็ได้
ทอดเนาะ
เอ้ยเอาไปใส่อะไรเนี่ยใส่มาพี่ ไอ้ที่มันไหลทนนี่ก็ดีนะ
โอ้ ผ่อนคลายวันผ่อนคลายวันหยุดบ่ได้เหตุงานผ่อนคลายมื้อนี้
เสียเวลา
มันเสียเวลา <laughs> จ้า จะได้ดึงไว้
แผลใหญ่มากๆเลยค่ะ
แหใหญ่มากๆเลย
เมื่อกี้เห็นปลาบูด้วย กี่เคยเห็นปลาบูนะ
น้ำมันไหล เอามาใช้หาชิ้นหกชิ้นเจ็ดเจ็ดมาจะห้องบ่เนี่ย เหลือน้อยเดียวนั่นเนาะ
ยกโป้ยกโป้ยกโป้ โป้
ครับ สวัสดีครับเปิดเร็ว สวัสดีครับ
แตกเหรอ
อ๋อเหนือมันนอก
มาดูนี่มาดูนี่ นี่เมลอนค่ะเมลอนอันนี้แพรค่ะ เมลอนไม่อยากเข้า
อ่าสรุปผลงานของสองได้กุ้ง ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เสร็จแล้วเปิดมันดูฮะ นี่ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เนี่ย อันนั้นมึงเนี่ยเช้าเช้าขึ้นมึงดูเช้าขึ้นมึงดู จวด ก้อยกุ้งก้อยกุ้งเด้อก้อยกุ้งเด้อขึ้นมาแล้ว พักพักบ่ายพักบ่ายกินข้าวกินน้ำก่อนลงใหม่นี่ หมูแดงหมูแดง
แดงแดง
โอ้ยมันสมแล้วถึงครับ
บรรยากาศบรรยากาศ
เยอะๆทำไมเยอะๆนี่
นี่อันนี้ปลานี่ปลา
อันนี้
ปลาสูตรปลาขี้ขมนี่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  นี่ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน นี่
เอาว่าเป็นยิงปลานี่มันปลา ปลาอะไรมาเขาโอ้บุคคลมีโอกาสเป็นไร
มันบ่ได้ขึ้นมาเขา
ขึ้นขึ้นมาปุ๊บก็มาเลย
ขึ้นมาแล้วก็เมื่อเนาะ
ใจเจ้าของน่ะมาเสียเวลาทั้งวันเลยอย่าง
อ่า
ทานไม่น้ำ ถ้าจะเกี่ยวเรือไปข้างนอกบอกว่าเอาหนูเตาไปน้ำ
เออ
เตาไปน้ำคือทานไป
นี่
ใส่อยู่ตาทะเลเลย
สด
สอบหนึ่งเนาะตอนนั้น
ย่างปลา
สามสิบเก้าตัวตัวใส่ลูกเครื่องลูกเครื่อง แบบ นู่นขึ้นนี่มืดอ่ะ มากเลยล่ะมันนี่บอกก็
ได้หลายอย่างหอยน้ำปูปลา เนี่ย หลายคนได้มื้อนี่หลายคนได้ผลเพียบ
เธออยากกินเถอะโรยเกลือไปเดี๋ยวเค็ม
มาอยู่เดี๋ยวที่โรงงานมาเปิดปัญหาโรงงานเนาะ
นี่ บรรยากาศสดๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดๆหาอยู่หากิน มาคลองสองได้อยู่กุ้ง ตักกุ้งเนาะตักกุ้งก็พอได้อยู่ได้กิน ได้อยู่ประมาณสิบกิโล นี่เดี๋ยวเขา พากันก้อยกุ้งอยู่เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำช่วงบ่าย ลงหาต่อนะหา ปูหาปลากินแรงได้บัดนี้ อันนี้คือ ผัก ผักบ่ายแล้วผักเที่ยงผักบ่ายหากินข้าวกินน้ำ ผักกินข้าวกินน้ำ
เอามาลูก น้ำ คนรู้
อืม นี่บรรยากาศสดๆเลยนี่
โอนประเทศพม่าก็ยังมีจังหวัดย่างกุ้งเนาะ
น้อยนี่ย่างปลา
บ่ได้ขี่รถไปซื้อแตงโมเนาะ ไปหาสุด
คลองนั่นเลย
ทุกจะบอก
แตงโมเต็ม
มันนี่กันละ
โอ้ยนี่ออกไปนี่ก็มีดอกแตงโมฮะ
ไปเกลือน้
หลายคักเนาะหลายหลายคักวะ
ำไปเดียวเพื่อนลุงเคบอก
คือผู้เท่ลงเบิด
นี่ที่ที่ว่ายังไงเจ้า
ปลาหมวกท่านเบิดนะนุ
อืม
นี่กุ้งยังอยู่เด้อ
เขาจ้ะ
เนี่ย ไปกินข้าวกินน้ำกันเด้อ เข้ามาเข้ามา เออกินถาใครก็ถากินกุ้งเต้นได้นี่
เฮ้ยน้ำอนุ
เอานะน้ำหามามาน้
มันมาสมหอแล้ว
เขารู้ว่าตอน
บ่บ่เอาเพิ่นว่า บ่เอาก็บ่เอาตี้ว่ะ
ไปบอก
โอ้ย
โอ้ยคอยคิดว่าคอยถือมาแล้วเมื่อคืนนี่เด้มันบ่ได้เอามาอยู่ในหู
บ่ลง
ำเออมาเรื่องข้าวกินน้ำกันเด้อก้อยกุ้ง
ก็จะโง่นะตอนนั้นนะใคร
แก่ข้าวแก่ข้าว
ไว้สดป่ะนี่ สองบาทเบิดเลยนี่
เขาเบิดนะ
เด้ละบ่วงเฮาฮะ บ่วงบ่มีบ่
นี่ให้นุ
เออ
บ่วงเขาถือมาจะเขาไปบ้านลงไส
อืม
อันนี้ใบใบอย่างนี่สุด
มากินกันแม่ป่ะ
เออปิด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  อ่า
กินไม่เป็นพี่กินไม่เป็นแบบนั้น
ชีวิตทำมา
ไม่เนี่ย
เป็นอย่างมีรถเจอคนเดียวก็
รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากินก่อนค่อยค่อย
ตัวนึงเด้อหามาหา
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูนะปลาฮะ
อืม
ลูกกินบ่เป็นได้เนี่ย
มันเด้ง
ขึ้นหัวแข็งนี่ขึ้น
อืมอืมพอดี
เอาในรอบหน้าเขามามาหอดนี่เขา เขาจะโทรหาพวกตัวกันนี่
อืม
เอาพี่คนขับรถไฟแก่เดี๋ยวยังเมื่อห้องคนนี้
ออกมาออกมาหลัดเนาะ
อืม
เมื่อหอมเมื่อหอมเมื่อหอมก่อนฟังข้าว
ได้อาทิตย์หน้าพอกันอีก
แม่หนูค่ะแม่
นี่หันนี่ภูมินี่หันทั้งลุ่มก็หลายกุ้งแถวภาษานี่เห็นหลายพวก
บ่น่ะมันสะอาดกูบ่เข้าไปหาแล้ว
มันไหลอยู่มันไหลอยู่
พอแล้วค่อยตู้
ห้องน้ำอะไรห้องห้องน้ำน้ำตายเนาะ
อืม
น้ำเสียขั้นเลยห้องมันขั้นนะห้อง
ข้องปลาแก่ตายมันตายน้ำตายน้ำตาย
บอกเขากระโดดมาไอ้บ่
ทุกคนเลยโอ้นะ
เขาขอประตูอยู่ต่ำต่ำ
เปื่อนบ่
อืมเอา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 
ว่าเห็ด
ไปอีกเลย
อืม
มูแหละบ่รับผิดชอบ
อืม
รับผิดชอบยังบ่ได้เฮ็ดเจ้า
โอ้ยโอ้ยกัน
บ้านกับขาย
บ่าวบ่
ขายยอดก๊อกยังมาได้เบิดผัก
อืม
นี่พัก
อืม
พักคมๆนี่
บ่ไหม้บ่บูบ่ไหม้สุกแล้วบ่นี่
ฮะ
บ่บูบ่ไหม้สุกแล้วมั้งนี่
ปลาบูคอย
โอ้โหทำไมเออ
ปลาบูคอย
ว้า
มีแต่ผู้อยากปลาบูเนาะ
มันตัว
อืม
บ่ได้อยากได้ปลาบูไปเอาน้องลังลังห้องค่ะ
ตะกี้คอยได้ปลา
นู่นลงตั้งแต่ข่อยมา
เราจะหน้าปล่อย
ปลาบูปลาดุกอ่ะ
ผมนั่นในมุมผม
ปลาหน่ะปลาบู
อาทิตย์ก่อนนะเนาะอาทิตย์ก่อนนะป้าโธ่
ไม่ไฟตีเลยเนาะ
ไหนบักลายหมูคอยบุกินปลาบูน้อยตัวทำเคนทำเคนไหนมา
เกลื่อนติดอันนี้
กูจะหน้าปล่อยลังบาน
บรรยากาศบรรยากาศ
มีพี่เพชรด้วย
เอามาหยังปล่อย
เบิ่งไปต้นนี้เห็นไหม
นักใจบุญเขา
ไปเบิ่งมันไหนมาหักคอไปก่อน
บ่เบิ่งขมุกกับบ่กินนั่นแหละ
มันอร่อยไหม
บางเทื่อ
ตลาดเขายังสิซื้อ
สูตรนะครับไปเอาปลาซิวมาได้เครื่องซ้ำยำเท่ถิ่มบ่เอาเอาให้เขาคนอื่นเขาคอยบ่กินปลาหน่อยเอามาหยังว่าซะลาบเลยบ่อยากไปหาปลาซ้ำ
บ่ได้ซ้ำเซาให้ไปจากมือนะ
อืม
ปีตรงเมื่อบ้านครับอนุโมเตามาอนุเตาเนาะผมกินก้อยกุ้งนี่จะปลาซิวทั้งสีหนึ่ง
ทั้งคืน
ตอนนี้มันคืออื่นค่ะ
เมื่อไปเสียตู้มาเตา
ที่นี่มันถูกอันนี้ค่ะ
ทิมซะมันเฮ็ดประเดี๋ยวเขาเฮ็ดบ่เป็น
ข้าเลือกมีไผบ่แม่นมีไผซ้ำเสาบ่ซ้ำคนที่ฆ่าเขาบอกถ้าเอามามาเป็นโตหรอกก็เศร้าปลาแดกลงโหลดอย่าเอามาขยุขยะ
ของเขามาแก่แล้ว
เขาเดา
เขาชั่วอยู่
อืมมันหลอนนำเลยเว้ย
เอาลงต่ำๆลง
คนกินเป็นลูกห้านางเบิ่งมันทำไม
กินได้หลอน
ของแท้ไม่หลอน
มันใหม่นะ
กินก็อิ่มแล้ว
เนี่ยก็ยังหากินขัง
เอากินน้ำล้างแล้วเขาอิ่มกันมันกรอบหวานๆนะกุ้งดิบ
เออทางนี้
สุกเหลวตัวนี้
บู
ตัวนี้น้
เออ
แล้วแล้วอุ้ยเบ้ยมันกินก้อยกุ้งอุ้ย
อืมอืมบรรยากาศของเขากินน้ำอืมหายแน่นอน
เราหายแล้ว นวด
เข้าไปนอนแล้ววะ
เนี่ยแม่กอมเหมาะจากหมอ
มาหน่อยหัวมา
กินน้ำเลยกินน้ำเลย
อ่าเข้ามาเข้ามามา
เอาเอาก็เลยเอาเสียไว้ทั้งหมดเลย
กินไม่เป็นเอามา
เนาะ
อืม
รีบใช้เดียวนี่
เอา
เอา
อืม
เอา
ถา
อืม
อันนี้มามาให้แม่
มหาปลา
อืม
ให้มา ต่อไปไปนี่นี่
เอา
อืม
ถามหาปลาโมแมนบ่
ก็เอาตัวนี้อยากไปอยาก
อืมหันแล้วตอนหาเอาตัวนั้นตัวพันธุ์พาติ๊บเขาหันหยิบมาเด้อ
อืม
อืม
เอาไม่รอด
เอาปุ๋ยมันบ่กินนะฮะ อืม
อืมอืมยิบหาง <laughs> จริงตามึง
หยอกหยอก หยอก
<laughs>
ร้อนนะ
หยอกบ่ได้ได้บ่คือนะว่าเลยเนาะ
อืม พักพักกระโดนนะเนาะไอ้ กำลังหยอดหอดหยอดถ้าว่าเอาเขาจะเอาพักกระโดนนะอ้าวว้าวว้าวอ่ะ
อืม
ตอนนี้เคาะรถอยู่
ขอต่ำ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 
เออ
เอามาแล้วเอามาแล้วก็เลยเขาก็เลยไปจอดเอา
ของสาวเคาะรถเอื้อยสั่งบ่เอามีแล้ววะ
อ้าวเอาแบ่งเอาบานป่ามาคือ
คือจังบักลายเมื่อคืนก็ว่ากินมันเออโอ้
หมดเอามาที่ล่ะ
ลง
เออ
อืม
มาแต่งขึ้นเบิดเลยน
ว่าไง
น้อยเลย
ะ
ลูกเอาไปจี้
ว่ากินข้าวแล้วหมดติดรถถ่ายทั้งเทิงมาเตาเนาะลืมมาที่บ่นี่ ได้หาค่ำหกค่ำมั้ง
ร้อนนะ
ลืมท้องไว้
จี ย่างมึงจีจี
แม่เอาข้าวมาให้เอาข้าวไหม
ย่างกับจีเหมือนกันเลย
ไม่พักเขาท้องไว้อนุ
อ่า
เขาเขาท้องเอามาอยู่บ่
เอามาเอาอยู่ในถุงถุงใน
เอามามา
มา
ถุง
เดี๋ยวมันมี
เบิดนั่นแหละเขา
เอามา
เอาปิดปิดปิด
ได้เอาไว้พอดีพักเดี๋ยวมา
เนาะเอา
มาอยู่
แต่เพื่อน
ข้าวท้องนะมากิน
นี่พุ่นไหม
เขาเอามาเบิด
มันเป็น
อืม
เอาเลยบ่เอา
อันเจ๊ข้าว
ยังอยู่นะ
นี่เด้เอามาเบิดเท่านี้เลยเขาแบ่งมาเบิดเท่านี้
ผักอะไร
หนูกินไม่เป็นหรอกลูกไม่ต้องถามว่าผักอะไร
ใช้ข้าวท้อง
นี่แหละอยู่น้ำกันนี่มันมีเท่า
เดี๋ยวมันอยู่ในนี่แล้ว
เมียทอนทอนพันคุณถิ่มเมียบ่กินเมียคิว
นี้
มีแต่มะเขือเทศเอาว่ะ
อะไร
ครับไอ้นี่นะนี่นกไส้นี่
เอามาพักอันนั้นพักอันนั้น
ใส่
ผักกาด
มาละ
ไอ้นี่นะ
กินเลยเบิดนะ
ไม่เหิน
เอา
อืม
เอา
เออ
อืม
เอาลุย
ผักเลย
จะอมขา
อืม
อืม
กินในเบิดนี่ก็ได้
มาไหม
ฮะ
แต่อมก็กินแท้เพื่อนแหละ
ว่าปลาขี้ท้องทุกแล้วแต่ปลาบู
อ่าคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆโอ้
เลี้ยวของในนั่นแหละ อย่าเถียงผู้ใหญ่
เอา
จีเอาหลดนะ
อืม
ตัวลูก
อันนั้นปลาดิบปลาชุกขันไม่รอด
นี่น่าเอาหมดอยู่ไม่อยู่ตาดี
มันกินได้กุ้งดิบ
ปลาบูนั่งอยู่ทางอยู่เนอะ นี่ใจนู่นของทุกไว้เขาได้อยู่เนอะ
แก้คอยสิ
จะหน่อยผิดเด้อ
จะให้แวกตา
พอนึกว่าผ้ามูเจ้าพากันไปตลาดว่าให้รถหน้าขับรถไปไปตลาดฮะ
ตลาดวันอาทิตย์
อืมตลาดวันอาทิตย์นี่
เออตลาดอาทิตย์ ทางตรงขี่รถไปเลยแล้วก็ทาง
นะเนี่ย
อ๋อถนนใหญ่
ตรงเออ
ผมไงก็
ใส่เกียร์หนึ่งไปเลยต่อไปเลย
บ่เขาตอน
อะไรเนี่ย
เขาตอนใหญ่ก็ต้องจุ้งมาดิ
อืม
ต้องยุ่งโอ้ย ก็ไม่รู้ว่าเท่านั้นทุกปามมันใช่ไหม
แต่ว่าเขาเบิ้ง เขาเบิ้งเขาอยู่ได้ล่ะ
คอยสายขั้วสายขั้วจุดไปจุดมา
เบิ้งเขาคับอยู่อ่ะคับได้
จังมือว่าสิจอไอ้ขับออกมามาป้าไอ้ลุงอีทนะฮะไอ้แลนขึ้นแลนลงนะฮะตามพวกรีบถกเกียร์จักบาทเนี่ย
อืม ใครดอกเล็กเล็กสดกับเล็กสด
อืม
ตั้งพวงมาลัยตรงให้เขาเหมือนบ่ต้องเออที่จะบอกให้
เออกันแล้วจังว่า เออ
โอ้เรียกแม่
เบิ่งสำคัญ
ลูกเจได้ลูกถกเกียยังขับเป็นเนาะลูกถกเกีย
เออ ขัดก็เบรกขัดก็พันดิ่งก่อน
ที่จริงหมูแดงก็มีนะหมูแดงนี่นี่ทางใหญ่กู
อืม
อย่าเสียบ
ได้ไปจะกินอยู่บ่ใครปัจจุบันอยู่บ่
โอ้หมูแดงกู
นี่มันแตก
ขาจะพักเนาะ พักอยู่ห้องครับว่ายกมายกมามึงไผยังยกมา
ขาเจ๊
อืม
แต้งมันนี่เนี่ยแต้งอะไรหรอ
เอาเก็บมาทุกอย่างขาดขาดยอดกอกมา
มากินข้าวป่าเนาะต้องเป็นแบบนี้
ผักบุ้งเก็บมาเนี่ยลูกผักเกษตร
เด้อเต็มอยู่ฮะ
ยอดทำมีผักบุ้ง เรื่องมา
อ่ะปุ้ยไปเอาน้องไงปุ้ย แล้วจะมากินกุ้งเหรอ
งามงาม
มาเอาให้มาเอาอะไรเนี่ย
มันนอนหรอก
ได้ยินเสียงหนึ่ง
อืม อืมมา
มาไหน
มันอยากนอนมันบ่ทันเลยนอน
อืม เบิ่งเอานี่พ่อใหญ่นี่แพงเมียขนาดนี้ อืม
อันนี้
อีหลานนอนมันรับยังมันหน่อยหน่อย
แน่แน่
เอา
อ่าเห็นบ่โอ้ ปลาใหญ่เอาให้เมีย
มาหน่อยดิล่ะ
ปลาน้อยนี่เอากินเอง
อืม
ว่าอะไร
มา
นี่นี่
บัตร
อยู่ใช้กับมีเนาะ
บ่ไก่บ่ฟาร์มไก่ดิ
อืม
หมอสาว
หาแกเนี่ยใครอะ
กินต่ำ
ได้เอาปากสิงโตเมื่อนี่
นี่อันของสิงโตอันนั้นบางทีถือ
ข่าวอันนั้นเด้อ
หืม
อืม
ข่าวขี่ออกเด้อ
กระเป๋า คืออย่างเงี้ยเสลงผู้ใด กระเป๋ากระเป๋ามันอัก
ได้ได้บ่
มาแล้วมาแล้วครับ
เออบรรยากาศข้าวกินน้ำช่วงบ่าย บรรยากาศประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประหยัด
ว้าวท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
ยังเต็มไฟอยู่
ขอบคุณครับ